ทีมที่จะประสบความสำเร็จนะครับทีมที่จะยิ่งใหญ่นะครับมันต้องเจออุปสรรคแบบนี้แหละครับเป็นไงครับปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ด้วยการชนะทีมอย่างวูฟแฮมตันไป หนึ่งศูนย์ เป็นฟอร์มการเล่นที่โคตรแย่เลยครับเกมแรกแต่ชนะมาเกมที่สองเป็นไงล่าสุดเพิ่งแพ้กับสเปอร์ไปศูนย์ประตูต่อสองครับฟอร์มการเล่นก็ไม่ได้เหมือนเดิมแล้วก็เมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเมสันเมาส์เพิ่งมีอาการบาดเจ็บไปแล้วล่าสุดตอนนี้ครับแบ็กซ้ายแมนยูทั้งแผงครับศูนย์พันไม่เหลือเลยแม้แต่คนเดียวครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ แม่ครับก็เรียกได้ว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงๆครับสำหรับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลนี้นะครับหลังจากที่ผมบอกไปในช่วงต้นแล้วครับล่าสุดครับข่าวที่เพิ่งออกมาเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา The Athletic ยู เค รายงานในเวลานี้ครับลุคชอคือคนล่าสุดที่มีปัญหาการบาดเจ็บครับ และอาการบาดเจ็บดังกล่าวของลุคชอก็คาดว่าน่าจะต้องพักหลายสัปดาห์ด้วยกันแหละครับ และแน่นอนนะครับเมื่อแบ็กซ้ายตัวจริงอย่างลุคชอบาดเจ็บครับหลายๆคนก็บอกว่าไม่มีปัญหานี่เรามีตัวสำรองอีกหลายคนตัวสำรองนี่ตอนนี้ของแมนยูสถานะนี่เป็นยังไงบ้างไปดูเลยครับ เริ่มจากคนแรกครับมาแบบยิ้มหวานมาเลยนะครับไทเลลมาลาเซียนะครับนี่คือหนึ่งในความหวังของปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดครับแต่อย่างไรก็ตามตอนนี้เจ้าตัวนะครับมีปัญหาการบาดเจ็บจากช่วง pre-season ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงการพักฟื้นครับมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าครับตอนนี้ยังไม่สามารถลงเล่นได้ครับ ส่วนคนนี้นะครับเด็กปั้นนะครับแบรนดอนวิลเลียมล่าสุดครับเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเหมือนกันครับก่อนที่จะมีการประกาศว่าลุคชอมีอาการบาดเจ็บแมนยูเพิ่งปล่อยยืมตัวไปให้กับทางอิปสวิชทาวน์ครับ ส่วนแบ็กซ้ายอีกหนึ่งคนนะครับดาวรุ่งคนนี้นะครับอัลบาโรเฟอร์นันเดสครับที่เราได้มีโอกาสได้เห็นฝีเท้าของเขาแล้วนะครับในช่วงการ pre-season แต่อย่างไรก็ตามในรายของเฟอร์นันเดสครับเขากำลังจะไปเป็นนักเตะใหม่ของเบอร์ลี่ด้วยสัญญายืมตัวครับ นั่นเลยทำให้สถานะของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณขณะนี้นะครับแบ็กซ้ายอาชีพครับสี่คนจะไม่สามารถลงเล่นให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยแม้แต่คนเดียวครับ แต่อย่างไรก็ตามครับสัจธรรมของโลกใบนี้นะครับทุกๆ ครั้งที่มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นนะครับมันก็มักจะมีเรื่องดีๆแฝงอยู่เรื่องดีที่ว่านี้คืออะไรไปดูเลยครับ และนี่นะครับอาจจะเป็นหนึ่งในเรื่องดีๆกับเหตุการณ์นี้นะครับนั่นก็คือทางดิโอโก้ดาโลนะครับอาจจะได้กลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งในตำแหน่งของแบ็กซ้ายเพราะเขาเป็นคนเดียวภายในทีมตอนนี้ที่สามารถเล่นแบ็กซ้ายได้แหละครับ ก็ใครจะไปรู้นะครับแบ็คขวาเขาอาจจะโดนทางวันวิสาก้านี้ยึดตำแหน่งไปแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามการกลับมาเล่นในแบ็กซ้ายมันก็อาจจะทำให้เขานี่กลับมาเฉิดฉายได้ใครจะไปรู้นะครับสถานการณ์แบบนี้มันก็อาจจะสร้างสถานการณ์ที่เกิดวีรบุรุษคนใหม่ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นได้นะครับ แม่เรียกได้ว่าเซ็งสุดๆครับเซ็งมากๆครับกับการออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับและนี่แหละครับก็คือรายชื่อนักเตะของแมนยูที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ตอนนี้ครับเมสันเมาส์ลุคชอลาสมุทฮอยลุนก็ยังไม่ได้มีการกำหนดการว่าจะกลับมาเล่นเมื่อไหร่ครับถึงแม้ว่าเดลี่เมลอาจจะบอกว่าอาจจะมีลุ้นในเกมในช่วงของสุดสัปดาห์นี้ในเกมเจอฟอเรสต์ก็ตามครับมีทางคอบบี้ไมนูอีกคนหนึ่งครับที่มีอาการบาดเจ็บนี่แหละครับตัวเจ็บของแมนยูณขณะนี้ครับ สนับสนุนคลิปข่าวโดย New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ หกแสนเก ก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ตอกย้ำ เอ็ม พี วี สุดคุ้มค่า พร้อมกับฟรี เก้าสิบ วัน หรือผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แต่มีจำนวนจำกัดนะครับ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ครับ ที่โชว์รูมซูซูกิทุกสาขาทั่วประเทศไทย สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับอาการบาดเจ็บในครั้งนี้ของลุคชอครับ และคิดว่าหนึ่งเดียวครับเดียโก้ดาโลครับจะสามารถมาแก้ปัญหานี้ได้ไหม เขาจะกลับมาเป็นวีรบุรุษให้กับพวกเราได้หรือเปล่า คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ คอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับ แล้วก็ดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ